ฝันเห็นงูรัดกัน กำลังผสมพันธุ์ อี พี แปด ความรักลึกซึ้ง โชคลาภพัวพัน หรือเรื่องซ่อนเร้น สวัสดีค่ะ ถ้าคืนไหนคุณบังเอิญฝันเห็น งูกำลังรัดพันกัน หรือกำลังผสมพันธุ์แล้ว ตื่นมาพร้อมความรู้สึกประหลาดใจเนี่ย ฝันนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะ วันนี้ฝันพารวย Sleep Whispers จะพาคุณมาไขปริศนาว่าแท้จริงแล้ว ภาพงูที่พัวพันกันอยู่นี้กำลังกระซิบอะไรกับชีวิตคุณ การฝันเห็นงูรัดพันกัน หรือกำลังผสมพันธุ์เนี่ย เป็นฝันที่มักจะสื่อถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น การรวมตัว การผูกพัน หรือการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ ๆ เลยนะ มาดูกันว่าแต่ละด้านมีความหมายว่าอะไรบ้าง หนึ่ง. โชคลาภและการเงิน สำหรับเรื่องโชคลาภ ถ้าฝันเห็นงูรัดกัน โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้รู้สึกรังเกียจหรือไม่สบายใจ ฝันนี้มักเป็นสัญญาณว่า โชคลาภกำลังจะเข้ามาแบบพัวพันไม่ขาดสาย อาจเป็นโชคที่มาจากการร่วมมือกับผู้อื่น หรือเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนงอกเงย เตรียมตัวรับความมั่งคั่งที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้เลย สอง. การงานและโอกาสใหม่ ในด้านการงาน ฝันเห็นงูรัดกัน อาจสื่อถึงการร่วมมือทางธุรกิจ หรือการรวมทีมที่แข็งแกร่ง คุณอาจจะได้ทำโปรเจกต์สำคัญที่ต้องอาศัยการทำงานร่วมกับผู้อื่น และจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นพันธมิตรใหม่ๆ หรือการพัฒนาโครงการที่มีความซับซ้อนแต่มีศักยภาพสูงนะ สาม. เนื้อคู่หรือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง สำหรับความสัมพันธ์ ฝันเห็นงูรัดกัน มักจะสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แนบแน่นและจริงจัง สำหรับคนโสด อาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่แท้ ที่จะเข้ามาผูกพันกับคุณอย่างถาวร ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะยิ่งแข็งแกร่งและเข้าใจกันมากขึ้น แต่ก็อาจหมายถึงการผูกมัด หรือข้อผูกพันที่ชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ สี่. อุปสรรคและคำเตือน แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ถ้าในฝันคุณรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ หรือเห็นงูรัดกันแน่นจนดูน่ากลัว นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังรู้สึกถูกผูกมัด หรือพันธนาการในบางเรื่อง อาจเป็นปัญหาที่ซับซ้อน แก้ไขยาก หรือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น จนรู้สึกขาดอิสระ ต้องหาทางปลดปล่อยตัวเองบ้าง ห้า. เลขนำโชค และนี่คือเลขนำโชคสำหรับฝันเห็นงูรัดกันนะคะ เลขที่เราอยากกระซิบให้คุณลองพิจารณานั่นก็คือ แปด เก้า สอง แปด สอง แปด เก้า และ สอง แปด เก้า นะคะ ลองเอาไปเสี่ยงดูเผื่อจะเป็นโชคที่มาพร้อมกับความผูกพันที่ดี ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดที่จะพาคุณรวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง ฝันพารวย Sleep Whispers ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า